มูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถานบริจาคสิ่งของแด่หลวงพ่ออลงกตช่วยเหลือผู้ป่วย เอช ไอ วี ค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา พระราชวิสุทธิประชานาถ หลวงพ่ออลงกต วัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรีและคณะ ได้เดินทางมารับสิ่งของข้าวสารอาหารแห้ง ไข่ไก่ ขนมปังปี๊บ น้ำหวาน นมข้นหวาน นมกล่อง สิ่งของอุปโภคบริโภค สิ่งของทางดำรงชีพ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเชื้อเอดส์ ผู้ชราอนาถาติดเตียง เด็กกำพร้า และเด็กด้อยโอกาส ที่มูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถาน อำเภอหัวหิน โดยมีนายบุญเกิดอัฏฐนิสากร ประธานมูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถาน และคณะกรรมการ ร่วมถวายของบริจาค จากนั้นพระราชวิสุทธิประชานาถหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีและคณะ ได้เดินทางไปยังจุดรับบริจาคต่างๆในอำเภอหัวหิน อาทิห้างทองเจริญดี ร้านเจ๊หมวย ข้างโรงเรียนสมทวิน เพื่อนำสิ่งของไปช่วยเหลือผู้ป่วยของทางวัดต่อไป วัดพระบาทน้ำพุหรือวัดพระพุทธบาทประทานพร ตั้งอยู่เชิงเขาน้ำพุหมู่ที่สาม ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ซึ่งได้มีพระราชวิสุทธิประชานาถเป็นเจ้าอาวาส วัดแห่งนี้ได้เป็นที่รู้จักกันดีว่ามีรอยพระพุทธบาท และยังเป็นสถานรักษาพักฟื้นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และเป็นที่ตั้งของมูลนิธิธรรมรักษ์ รอยพระพุทธบาทถูกครอบอยู่ภายใต้มณฑป โดยที่อยู่ห่างจากอาคารสำนักงานมูลนิธิธรรมรักษ์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร โครงการธรรมรักษ์นิเวศที่พักฟื้นและรักษาสำหรับผู้ป่วยโรคเอดส์ระยะสุดท้าย ได้มีการเริ่มต้นรักษาและพักฟื้นผู้ป่วยติดเชื้อ และผู้ป่วยโรคเอดส์ครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และได้ดำเนินการมาจนถึงปัจจุบัน โดยแยกออกเป็นสองส่วนคือ หนึ่ง รับดูแลรักษาผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยโรคเอดส์ทั่วไปทั่วประเทศ หนึ่ง รับดูแลรักษาผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยโรคเอดส์ทั่วไปทั่วประเทศ สอง การรับอุปการะเด็กกำพร้าที่ได้รับผลกระทบจากบิดามารดาที่ติดเชื้อซึ่งในแต่ละเดือนวัดจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านบาท ทั้งค่าอาหาร ค่ายา ค่าบริหารจัดการวัด รวมไปถึงค่าเผาศพ ซึ่งได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐเดือนละ หนึ่งแสน บาท ที่เหลือก็จะมีผู้ที่มีจิตศรัทธาบริจาค ทางวัดได้ประสบปัญหาการเงินเนื่องจากว่าเงินทุนที่ใช้ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย แต่ด้วยการประชาสัมพันธ์ข่าวทั้งในและต่างประเทศ ก็ได้ทำให้ทางวัดได้รับการบริจาคจนสามารถพ้นวิกฤตนั้นมาได้
เข้าไปด้วยเข้าไปเลยเข้าไปเลย บ้ามา